Welcome back to ครูหญิงสาวภูไท Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไท เย้ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการออกเสียงแบบ phonics การออกเสียงแบบ phonics นะคะ เรามาทบทวนเมื่อคลิปที่แล้วกันนะคะ ก็คือเสียง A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  ต่อมา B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  ตัวต่อไป C K C K ตัวต่อไปนะคะ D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  ตัวต่อไป E A E A ตัวต่อไป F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  ตัวต่อไป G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  ตัวต่อไป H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  ต่อไป I E I E ตัวต่อไป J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  ตัวต่อไปนะคะ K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  ตัวต่อไป L L L เสียง L นะคะ ตัว L ต่อมา M M M ตัวต่อไป N N N นะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว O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  ตัวต่อไป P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  ตัวต่อไป Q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  นะคะ คอวอควบกันเนาะ ต่อมา R L R เราห่อลิ้นเข้าไปนะคะ ต่อมาตัว S S S นะคะ จะมีลมออก ต่อมา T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  ต่อมา U R U R ต่อมาตัว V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  นะคะ ต่อมาตัว W ก็คือตัวเสียง V เสียง V นั่นเองนะคะ ต่อมาตัว X ก็คือ X เสียง k s นะคะ ต่อมาตัว Y เสียง Y เสียง Y ต่อมาตัว Z นะคะ ก็คือเสียง Z เสียง Z นะคะ จะสั่นๆนะคะ ต่อมาเรามาดูนะคะในคำศัพท์บ้าง a a apple a a apple a a ant a a ant b b bird b b bird b b book b b book k k cat k k cat K K cat นะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นเสียง the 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 dog the the dog the the door the the door ตัว E เสียง a a a egg a a egg a a I a a I F F frog F F frog F F frog ต่อมา ตัว G เสียงเกเกเก goose เกเก goose เกเก gas เกเก gas H H hat H H hat H H heart H H heart หัวใจนะคะ ต่อไป E E E insect E E insect E E insect แมลงนั่นเองนะคะ ต่อมา J J jam J J jam J J jellyfish J J jellyfish ต่อมาเสียง K K K kit K K kit K K king K K king พระราชานะคะ ต่อมา L L L lemon L L lemon L L leaf L L leaf ใบไม้ ต่อมา M M monkey M M monkey M M moon M M moon พระจันทร์นะคะ N N nut N N nut N N necklace N N necklace N N necklace สร้อยคอนะคะ ต่อไป อ อ owl อ อ owl อ อ onion อ อ onion หัวหอมนะคะ ต่อมา P P pepper P P pepper P P pear P P ต่อมา cur นะคะ ควบกัน cur cur question cur cur question k k q k k q r l r rabbit r r rabbit r r rain r r rain s s sausage s s sausage s s skirt s s skirt กระโปรงนะคะ ต่อมา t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 omato t t tomato t t teddy bear นะคะ ต่อมา a a a umbrella a a umbrella ร่มนะคะ ต่อมาเสียง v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 ote v v vote v v violet v v violet สีม่วงนะ ต่อมา v v v watch v v watch v v watch นาฬิกาข้อมือนะคะ ต่อมา X ออกเสียงคือ s นะคะ X xylophone xylophone ต่อมา y y yeti y y yeti y y yo-yo y y yo-yo นะคะ ต่อมาเสียงสุดท้ายนะคะ เสียง s นะคะ ตัว c s s zebra s s zebra s s zero จบลงไปแล้วอย่าลืมนะคะ Thank you for watching อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูหญิงด้วยนะคะ บ๊ายบาย